วันที่ 12 พฤศจิกายน 2557 เวลา 9 นาฬิกา ที่โรงแรมนภาลัย อำเภอเมืองอุดรธานี นายปริญญา นาคฉัตรีย์ ประธานกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น หรือ กถ.เป็นประธานพิธีเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาความรู้ด้านกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารงานบุคลากรท้องถิ่น ครั้งที่ 1/2558 โดยมีนายนพวัฒน์ สิงห์ศักดา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีกล่าวต้อนรับผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาที่เป็นข้าราชการและเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานด้านบริหารงานบุคคลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจาก 4 จังหวัดคือ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองบัวลำภู และจังหวัดขอนแก่น จำนวน 480 คน ใช้เวลาในการสัมมนา 2 วัน คือวันที่ 12 และวันที่ 13 พฤศจิกายน 2557 นายสันติธร ยิ้มละไม หัวหน้าสำนักงานคณะกรรมการมาตรฐานการบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น เปิดเผยว่า สำนักงานได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาความรู้ด้านกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารงานบุคลากรท้องถิ่นขึ้น โดยได้ดำเนินการจัดการประชุมไปตามภูมิภาคต่างๆ ทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีนับตั้งแต่ปี พ.ศ. 2550 สำหรับในปีงบประมาณ 2558 นี้กำหนดให้มีการจัดประชุมหารือสัมมนาจำนวน 2 ครั้ง ซึ่งการจัดการประชุมที่จังหวัดอุดรธานีเป็นครั้งที่ 1 ในจำนวน 4,668 ครั้ง เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในระเบียบ กฎหมายหรือมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับงานบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงกฎระเบียบ รวมถึงกฎหมายใหม่ที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนระบบจากระบบมาเป็นแท่ง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนแนะนำรับฟังปัญหาอุปสรรคในการทำงานส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำเอาไปใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติงาน นายปริญญา นาคฉัตรีย์ได้กล่าวว่า งานด้านกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับงานบริหารด้านบุคคลของท้องถิ่นนั้น ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก การที่ทางกถ.จัดการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการนั้นก็เป็นเรื่องที่ดี และมีความสอดคล้องกับนโยบายกับกระทรวงมหาดไทยและรัฐบาล เป็นเรื่องที่ข้าราชการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะต้องเร่งรัดตัวเองให้เกิดความรู้ ความเข้าใจในกฎระเบียบ กฎหมายในปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงไป เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงการทำงานจากระบบ C ไปเป็นระบบแท่งแทน นอกจากนี้แล้วเจ้าหน้าที่ที่ต้องทำงานด้านกฎระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกอย่าง ได้แสดงความคิดเห็นเพื่อที่จะได้รับรวบรวมเก็บเป็นข้อมูลนำเอาไปเสนอส่วนที่เกี่ยวข้องในการกำหนดกฎระเบียบ กฎหมาย เพื่อจะทำให้การบริหารงานของท้องถิ่นดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนดังกล่าว